สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA นะครับ ใน อี พี นี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้างเสียงดังนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่รอบข้างผมเลยครับ แล้วก็มาอัดตอนเย็นด้วยก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะสดชื่นพอสมควร แต่ว่าข่าวแรกที่เราจะพูดถึงเลยนั่นก็คือเรื่องของการเทรดของทีม แอล เอ Lakers และ Washington Wizards ครับที่เป็นประเด็นตั้งแต่แบบเมื่อเช้ามืดเลยนะข่าวเนี่ยน่าจะออกประมาณช่วงตีห้าครับท่านผู้ชมครับตื่นมาป๊าดทุกคนต่างฮือฮากันหมดเพราะว่าการเทรดรุยฮาชิมุระมาสู่เลเกอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่นอกสายตาไม่ค่อยมีคนพูดถึงสักเท่าไหร่และที่สำคัญครับการตัดสินใจครั้งนี้ของทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยเป็นการตบหน้าผมพอสมควรครับเพราะว่าคลิปเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งบอกไปครับว่าทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยอยากให้ไคคูสมาอยู่ต่อแล้วคูสมาเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่เซ็นยังไม่เซ็นคือยังไม่อยากอยู่ต่อสุดท้ายเหมือนพวกเขาเนี่ยก็ยื้อเอาจนได้ครับด้วยการบอกว่าหลังจากนี้ทีมเนี่ยจะทำให้ไคคูสมาเป็น untradable ก็คือเป็นผู้เล่นที่ไม่สามารถถูกเทรดได้คือแบบไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ทีมเนี่ยไม่สามารถปล่อยตัวเขาไปที่อื่นคือไม่โดนหักหลังอย่างแน่นอนคือจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เราจะสร้างทีม build around ไคคูสมาก็คือจะให้คูสมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเลยโอ้โหให้ขนาดนี้คูสมาก็ต้องยอมสิครับเพราะว่าถ้าหากว่าไปอยู่เลเกอร์ตัวเองก็เป็นแค่ option สอง option สามเผลอๆไปเป็น option สี่แต่อยู่วอชิงตันวิซาร์ดนั่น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 เป็นหัวมาด้วยว่าเป็นหางสิงโดยการแลกครั้งนี้นะครับเลเกอร์ส่งเคนดิกนันแล้วก็สิทธิ์ draft รอบ สองถึงสาม รอบนะครับไปให้กับทางด้านของวอชิงตันวิซาร์ดซึ่งหลายคนที่ผมเห็นคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าโอ้โหทำไมให้เยอะจังแต่ว่าเมื่อเราไปดูในสื่อของทางฝั่งอเมริกานะครับหลายต่อหลายที่บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่ามากของทีมเลเกอร์ถึงขั้นให้เกรด A เลยนะครับคือเขาให้เกรด A ลบในการตัดสินใจครั้งนี้แล้วก็บอกว่าทางด้านของวอชิงตันวิซาร์ดไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะว่ามีอัตราเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วต้องรอทีมอีกนานเลยกว่าจะมีโอกาสในอนาคตแถมรุยฮาชิมุระเนี่ยนอกจากเรื่องของฝีมือในสนามแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ marketing ด้วยอย่างที่เราพอทราบกันดีคือรุยฮาชิมุระเนี่ยเป็นเหมือนแบบซูเปอร์สตาร์มากๆอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะคือเขาแบบมีเชื้อสายญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นเขาก็ซื้อเสื้อเขาก็คอยสนับสนุนคอยดูอยู่แต่พอย้ายไปอยู่เลเกอร์อ้าวเหงาไม่มีวอชิงตันวิซาร์ดอยู่ในญี่ปุ่นอีกต่อไปครับก็จะเป็นเลเกอร์กับบรุกลินเนตที่มียูตะวัตานาเบะอะไรแบบนี้นะครับดูตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูผลงานการเล่นของรุยฮาชิมุระนะครับต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ค่อนข้างดีเพราะเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง สิบสาม แต้ม สี่จุดสาม rebound แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม คะแนนสูงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับแต่ถ้าหากว่าเทียบในตำแหน่งที่รุยฮาชิมุระเล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยิงที่โอเคแล้วถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูเมื่อปีที่แล้วนะครับรุยฮาชิมุระเนี่ยมีความแม่นยำในการยิง สาม คะแนนสูงถึง สี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมันก็เลยทำให้หลายต่อหลายฝ่ายเนี่ยวิเคราะห์กันนะครับว่าถ้าหากว่ารุยฮาชิมุระย้ายมาอยู่เลเกอร์แล้วเนี่ยเขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม แต้มที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนที่อยู่วอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยไม่มี playmaker อย่างเลบรอนเจมส์อยู่ด้วยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอย้ายอยู่เลเกอร์ใช่ไหมมีตัววงในอย่างแอนโทนีเดวิดที่ดึงตัวประกบให้ได้ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ยิงโล่งๆมากยิ่งขึ้นโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับสถิติในการยิง สาม คะแนนแบบโล่งๆนะ wide open ไม่มีคนป้องกันเนี่ยรุยฮาชิมุระยิง สาม คะแนนลงสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงเลยแล้วเขาเนี่ยมีโอกาสได้ยิงแบบโล่งๆเนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองบางคนอาจจะงงเดี๋ยวผมขอไล่เรียงใหม่กันแล้วกันอีกรอบหนึ่งก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยรุยฮาชิมุระได้ยิง สาม แต้มทั้งหมด หนึ่ง ร้อยยี่สิบสาม ครั้งครับแล้วครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นการยิงแบบโล่งๆแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นการยิงแบบมีคนป้องกันเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าพอย้ายมาอยู่เลเกอร์รุยฮาชิมุระน่าจะได้ยิงแบบโล่งๆมากขึ้นอาจจะเป็นแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าหากว่าฮาชิมุระเนี่ยสามารถรักษาฟอร์มการยิงสามคะแนนที่แม่นยำแบบตอนที่ไม่มีคนป้องกันได้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวแน่ๆแต่นอกเหนือจากเรื่องของการทำแต้มแล้วนะครับยังเป็นเรื่องของเกม rebound อีกด้วยเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันดีครับฟอร์มหลังๆที่เลเกอร์เริ่มชนะมากขึ้นเริ่มดีมากขึ้นมันเป็นผลจากการที่เลเกอร์เนี่ยเสีย second chance น้อยลงก็คือเก็บ rebound ตอนป้องกันได้นั่นแหละแล้วทีนี้พอรุยฮาชิมุระเข้ามาใช่ไหมครับก็จะทำให้โทมัสไบรอันแล้วก็แอนโทนีเดวิดเนี่ยสามารถที่จะ rebound ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันมีตัวใหญ่เข้ามามากขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปดูตามสถิติอีกเหมือนกันนะครับทีมเลเกอร์เนี่ยคือทีมที่มีค่าเฉลี่ยส่วนสูงที่เตี้ยที่สุดใน เอ็น บี เอ นะครับโดยพวกเขานะฮะมีค่าเฉลี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนเท่านั้น ค่าเฉลี่ยทั้งทีมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนยังเป็นทีมที่เตี้ยที่สุดของ เอ็น บี เอ หลายคนสงสัยอาจจะแบบเอ้าพี่ครับแล้วทีมที่สูงที่สุดล่ะครับมันก็คือทีม Orlando Magic นั่นเองครับที่มีค่าเฉลี่ยส่วนสูงอยู่ที่ สองร้อยสองจุดแปด เซนติเมตรนั่นเองครับแต่พูดถึงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนาะถูกไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเราดูจากการเล่นนะครับตอนนี้ทีมเลเกอร์เนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ได้ลงเล่นเนี่ยจะเป็นการ์ดซะมากกว่าครับไม่ใช่ตัวแบบ power forward ไม่ใช่ center อะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้หลังจากนี้เนี่ย dynamic ในการเล่นของทีมเลเกอร์เนี่ยมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางด้านสื่อต่างชาติบอกว่าการเทรดครั้งนี้ของทีมเลเกอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยเพราะว่าอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้ทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยปล่อยรุยฮาชิมุระออกมานั้นเป็นเพราะว่าเขากำลังจะหมดสัญญากับทีมแล้วทีมเลเกอร์ก็มีพลังอำนาจการเงินแล้วก็มองถึงอนาคตไกลว่าจะเซ็นสัญญาให้รุยฮาชิมุระอยู่กับทีมต่อยาวๆเลยแล้วทีนี้ถามว่าทางฝั่งของวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยคุ้มไหมกับการเทรดครั้งนี้เนี่ยทางสื่อต่างประเทศนะครับบอกว่าเป็นการเทรดที่ไม่ดี ไม่ดีเอาซะเลยครับให้เกรดเนี่ยเป็นเกรดดีนะครับเพราะวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยต้องการที่จะบิวให้ไคลคูสมาเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมเป็น go to guy เป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมซึ่งถามว่าไคลคูสมามีประสิทธิภาพไหมคือไม่ได้เล่นกากอะก็คือเล่นดีอยู่แต่ถามว่าเป็นผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์แบบนั้นเลยไหมเนี่ยนี่คือคำถามสำคัญครับที่ไคลคูสมาเองต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในอนาคตแต่ถ้าหากว่าดูจากชื่อชั้นที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ายังมีผู้เล่นคนอื่นๆที่สามารถทำได้ดีกว่านี้ในตำแหน่งนี้นะแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของแบรดลีย์บิลอีกอีกที่ตอนนี้มีทั้งอาการบาดเจ็บแล้วก็พอกลับมาลงเล่นไม่รู้ว่าจะแบ่งหน้าที่กันยังไงมันก็เลยกันว่าอ้าวถ้าสมมติว่ามาสร้างทีมด้วยการที่ใช้ไคลคุสมาเป็นเสาหลักแล้วแบรดลีย์บิลล่ะจะไปยืนตรงไหนมันก็เลยอ้าวคือเปลี่ยนแกนการเล่นเหรอเปลี่ยนวิธีการเล่นเหรอหรืออะไรยังไงในอนาคตนี้เราไม่รู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยเป็นทีมที่ปั้นเด็กใหม่ได้ไม่ดีเลยครับเพราะว่าจากประวัติที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับพวกเขาเนี่ยได้เด็กมาหรือว่าได้สิทธิ์มาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเทรดทิ้งออกหมดเทรดเอาตัวผู้เล่นเข้ามาหรือไม่พอปั้นขึ้นมานิดนึงก็คือเล่นไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่อ่ะคนที่โดดเด่นที่สุดคือรุยฮาจิมุระนะครับเอาจริงๆนะที่โดดเด่นที่สุดตั้งแต่ในช่วง หก ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีรุยฮาชิมุระนี่แหละครับที่เด่นที่สุดแล้วกลายเป็นว่าอ้าวพวกเขาเอาสิทธิ์ draft มาแบบนี้แล้วบอกว่าจะสร้างทีมใหม่ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งเรื่องการสร้างเด็กไม่ได้เก่งเรื่องของการสร้างทีมใหม่เลยเนี่ยมันจะเป็นอนาคตที่สดใสหรือเปล่าเพราะว่ามันแบบมองไปทางไหนดูดิก็มีแต่ความเสี่ยงตัวซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างไคคุสมาก็มีความเสี่ยงการสร้างเด็กใหม่ก็มีความเสี่ยงสร้างทีมใหม่ก็มีความเสี่ยงก็เลยไม่รู้ว่าจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันก็เลยทำให้การเทรดครั้งนี้เนี่ยดูเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ดูเสียเปรียบนะครับแต่ดูเป็นเหมือนแบบว่าได้ของมาแบบที่ไม่ค่อยแบบ fit in ก็คือไม่ค่อยลงตัวกับตัวเองสักเท่าไหร่เหมือนแบบคนไปซื้อเสื้อผ้าลดราคาคือซื้อมาในราคาที่ถูกนะในราคาที่ดีเลยนะได้แบรนด์แบบแบรนด์ดังเลยเนื้อผ้าดีอะไรเงี้ยแต่มาตัวเล็กเกินไปใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยเอามาแบบเอาใส่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ก็เลยกลายเป็นว่าเอาซื้อมาถูกก็จริงแต่มันใส่ไม่ได้แล้วแบบแล้วยังไงมันก็คือเสียเงินทิ้งเปล่าๆหรือเปล่าเข้าใจที่ผมพูดอยู่ใช่ไหมนั่นแหละประเด็นของทีมวอชิงตันวิซาร์ดก็เลยกลายเป็นว่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าได้ตัวดีมาหรือว่าแลกไปคุ้มไม่คุ้มนะครับแต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยสามารถเอาไปทำได้จริงหรือเปล่าสิ่งที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้อะมันใช่หรือเปล่ากับประสบการณ์ตัวเองที่เคยผ่านมานะครับแต่ก็อาจจะเป็นแนวทางใหม่ของทีมวอชิงตันวิซาร์ดที่แบบในอนาคตเออเราจะจะลองปั้นทีมดูเหมือนทีมสเปอร์หรืออะไรอย่างนี้อ่าลองดูนะครับแต่ว่าทีมที่ปั้นเด็กเก่งๆอย่างทีมโกลเด้นสเตทวอริเออร์ตอนนี้ก็แบบอาจจะแตกแล้วเหมือนกันดูดิปั้นจอแดนพูมาโอ้โหลงเหวซะอย่างนั้นแล้วเรื่องต่อไปที่เราจะพูดนะครับก็คือเรื่องของเบนซิมมอนครับแต่ว่าหน้าที่ตรงนี้นะฮะผมจะให้ตัวผมผู้ที่อยู่ในอดีตกำพลในเวอร์ชันเมื่อวานเนี่ยเป็นคนรายงานแทนก็แล้วกันนะฮะเบนซิมมอนนั่นเองครับที่ในตอนนี้ถึงแม้ว่าผลงานในสนามของเขาจะมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องมีจิตใจที่เริ่มเข้มแข็งถึงแม้ว่าจะมีคนด่าก็อื้อด่ากูเข้ามาเลยแต่ว่าเรื่องของหัวใจของเขานั้นยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่ารายงานล่าสุดมีการบอกว่าตัวเบนซิมมอนนั้นได้ทำการเลิกกันกับคู่มั่นคนเก่าของเขาที่ชื่อว่ามายาจามาอันนี้ผมไม่อาจจะอ่านผิดเหมือนเป็นแบบนางแบบหรือเป็นคนดังอะไรสักอย่างนี่แหละคือก่อนหน้านี้ครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะรักกันมากรู้จักกันมาประมาณ สองถึงสาม เดือนทำการมั่นกันแล้วโอ้โหข้าวใหม่ปลามันคบกันเร็วยิ่งกว่าการแรปของเอมิเนมแล้วระหว่างที่คบกันอยู่เนี่ยเบนซิมมอนก็ไปซื้อแหวนมั่นมาให้ครับมูลค่ากว่า แปดแสน เหรียญ แปดแสน เหรียญถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าประมาณตอนนี้ถ้าตีโอ้โหเงินบาทเรากำลังแข็งด้วยสิสามสิบสองบาทคูณ แปดแสน ผมตีง่ายๆประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทแหวนวงเดียว ยี่สิบห้า ล้านบาทซื้อบ้านให้กูได้ประมาณห้าหลังเบนซิมมอนพอเลิกกันแล้วคู่มั่นที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อมายาเนี่ยก็ไม่ยอมคืนแหวนให้ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปตกลงคุยกันอะไรยังไงจนสุดท้ายนะตอนนี้เบนซิมมอนเนี่ยต้องมาขอแบบว่าเขียนเป็นหนังสือกฎหมายเพื่อยื่นให้กับมายาบอกว่าช่วยคืนแหวนให้ผมได้ไหมเพราะว่าแหวนมันมูลค่าแพงอะไรอย่างเงี้ยครับมันนี้มันก็เลยทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะว่าเบนซิมมอนอู้เรื่องเล็กๆแค่นี้ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับวิธีการจัดการของเขาไม่ค่อยดีเลยซึ่งทางด้านของมายาเองก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าเขายินดีที่จะคืนแหวนให้แต่ว่าจริงๆพูดกันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องมาส่งหนังสือต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยมันก็มีคนแซวนะครับบอกว่าโอ้เบนซิมมอนนี่ก็ปกตินะชอบทำเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ชอบมีดราม่าชอบแบบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่อันนี้ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับว่านี่มันคือเรื่องเล็กเหรอครับท่านผู้ชมครับยี่สิบห้าล้านเลยนะดอก ยี่สิบห้า ล้านบาทมึงคิดว่าเป็นเรื่องเล็กผมงงใจคนคอมเมนต์ว่าว่าเบนซิมมอนทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไมแต่แหวนวงนี้มัน ยี่สิบห้า ล้านบาทนี่แบบผมว่ามันราคาสูงมากเลยนะมันควรจะต้องทำเป็นหนังสือละถูกแล้วแล้วถ้าหากสมมติว่าฝ่ายผู้หญิงมายาเนี่ยจะคืนให้ตั้งแต่แรกก็ควรคืนมาเลยสิไม่ใช่มาบอกว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้พูดจากันดีๆก็ได้เอาอีดอกมึงก็คืนมาแต่แรกมึงจะเก็บไว้ทำไมของมึงก็ไม่ใช่เลิกกันแล้วนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะเขาถึงว่ากันว่าช่วงแรกๆเนี่ยน้ำต้มผักก็ยังว่าหวานน้ำล้างจานก็ยังว่าขมเออกูพูดมั่วไปแล้วเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับเรานักบาสทั้งหลายนะครับว่ารักเขาอยากดูแลเขาแต่อย่าซื้อของแพงให้ขนาดนี้รอแต่งงานกันก่อนบางคนมีลูกมีผัวแล้วแอบไปมีชู้ก็ยังมีไม่เชื่ออ่าไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นมุก <laughs> เก็บไว้ให้คนดูสงสัยว่าผมจะพูดอะไรมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกรรมการนั่นเองครับเพราะหลายต่อหลายครั้งในช่วงนี้เนี่ยมีการบ่นกรรมการค่อนข้างเยอะพอสมควรกับการเป่าผิดบ้างแล้วก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอะใจมัน soft ก็คือแบบมีเรื่องกระทบกระทั่งนิดหน่อยกับนักกีฬาก็แบบเป่าแล้วแล้วมันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่กรรมการไปเป่าลูก้าครับว่าแบบเหมือน traveling อะเป่าไปลูก้ารู้สึกไม่พอใจแล้วในจังหวะต่อมาครับลูก้าก็เหมือนเลี้ยงเลี้ยงแล้วตั้งใจที่จะ carry บอลก็คือถือบอลขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงสามแต้มลงพอยิงสามแต้มลงเท่านั้นแหละลูก้าก็บอกเอ้าทำไมจังหวะนี้ไม่เป่าคือแต่จูลูก้าไม่ได้พูดนะแต่ว่าเหมือนกับทำล้อเลียนกรรมการอะเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วก็ตั้งใจที่จะถือบอลอย่างเงี้ยตั้งใจเอามือถือบอลขึ้นมาอย่างเงี้ยเลี้ยงอีกครั้งนึงถือบอลอย่างเงี้ยแล้วก็จับบาสชูตทีนี้ก็เลยพอยิงเสร็จลงเสร็จปุ๊บกรรมการไม่เป่าใช่ไหมลูก้าก็มองไปที่กรรมการแล้วก็แบบทำมืออย่างเงี้ยเอ้ยมึงไม่มึงไม่เป่ากู traveling อะมึงไม่เป่ากูอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ตอนนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตบอกว่าอ้าวทำไมลูก้ามาพูดใส่กรรมการแบบนี้กำลัง destroy referee นะทำไมไม่เป่า technical อะไรอย่างเงี้ยครับแสดงว่าก่อนหน้านี้กรรมการยอมรับเหรอว่าตัวเองเนี่ยเป่าผิดพลาดหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกรรมการเนี่ยเป่าในบางจังหวะเนี่ยให้แล้วก็บางจังหวะเนี่ยมันก็ต้องปล่อยผ่านไปแต่ว่ามันจริงมันมีกฎหลายอย่างที่ต้องพูดคุยมากกว่านั้น ซึ่งคนที่ออกมาพูดนะครับก็คือสมัชปาร์เกอร์สมัชปาร์เกอร์เนี่ยก็คืออดีตผู้เล่นของทีม แอล เอ Lakers แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยจากอดีตผู้เล่น เอ็น บี เอ เขากำลังผันตัวมาเป็นกรรมการของ เอ็น บี เอ แล้วเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับที่จะเป็นกรรมการใน เอ็น บี เอ และเขาบอกว่านะฮะการมาเป็นกรรมการใน เอ็น บี เอ เนี่ยมันยากกว่าการเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ อีกเพราะถ้าหากว่าเราดูตามสถิตินะครับจากนักบาสมปลายแล้วกลายมาเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ เนี่ยมีโอกาสอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเขานับจากจำนวนคนผู้เล่นแล้วได้กลายมาเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ นะแต่ถ้าหากว่าต้องการมาเป็นกรรมการ เอ็น บี เอ เนี่ยตัวเลข percentage ที่จะได้เป็นเนี่ยมันน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อีกเพราะว่ากรรมการเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานกว่าผู้เล่น เอ็น บี เอ แล้วก็ใช้จำนวนคนน้อยกว่า รวมไปถึงคนที่สามารถเข้ามาสมัครเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักกีฬาก็ได้ คือเป็นคนธรรมดาที่แบบรู้เรื่องกฎแล้วก็แบบสามารถตัดสินใจได้ดี คุณก็มาเป็นกรรมการได้ ก็เลยทำให้ปาร์เกอร์บอกว่าโอ้โห เหมือนตื่นรู้เหมือนคนรู้เลยคือก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้เล่นผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับกฎของบาสเกตบอลแล้วผมรู้แล้วแต่พอมาเป็นกรรมการจริงๆเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะมันคนละมุมมองมันคนละการตัดสินใจมันคนละฝั่งกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยแบบเหมือนกับพูดประมาณว่าแบบผมรู้แล้วแหละว่าทำไมนักกีฬากับกรรมการบางทีถึงชอบทะเลาะกันเพราะว่ามุมมองในการมองเนี่ยมันต่างกันแล้วจริงๆเนี่ยในการเป่าในการเป็นกรรมการเนี่ยบางอย่างที่แบบบางทีเราผู้เล่นหรือคนภายนอกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้หรือการแบ่งโซนในการวิ่งอันนี้เขาพูดประมาณนี้นะอันนี้เผื่อมีคนดูเป็นกรรมการเนาะจะได้เพิ่มเติมตรงนี้ได้คือกรรมการเนี่ยในสนามมีสามคนใช่ไหมเขาไม่ได้แบบวิ่งมั่วนะท่านผู้ชมเขาพูดเหมือนประมาณว่าแบบแต่ละคนจะมีโซนในการดูเออนี่จังหวะนี้คนที่ยืนตรงนี้เป็นคนดูนะจังหวะนี้ถ้าเล่นแบบนี้จังหวะ transition ใครเป็นคนดูต้องวิ่งตามแล้วบอกเลยนะว่ากรรมการต้องฟิตเพราะว่านักกีฬามันวิ่งสวนกลับเร็วตลอดโดยเฉพาะในปัจจุบันที่เล่นเกม transition และเล่นยิงปึ้งปึ้งปึ้งกรรมการก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายโอ้โหถ้าไม่ฟิตนี่ผมบอกเลยว่าเหงาแล้วกรรมการเนี่ยในเรื่องของการตัดสินใจนะครับมันเสี้ยววิมันไม่มีทางเลยครับที่จะตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกรรมการเองก็ต้องดูความ balance ของเกมให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแต่ก็ผมก็ยังงงอยู่ในปัจจุบันคือมันมีการถ่ายภาพ replay อย่างที่เราเห็นนะบางครั้งเนี่ย replay ภาพมาก็เห็นกันอยู่จะว่าใครทำออกใครทำนี้ทำไมถึงยังตัดสินแบบแต่พูดถึงมันก็เป็นความสนุกของบาส เอ็น บี เอ เหมือนกันนะก็คือแบบจังหวะใครได้เปรียบเป็นเหลี่ยมของนักกีฬาที่จะสามารถหลอกกรรมการได้มันก็เป็นความเก๋ามันก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับแล้วทีนี้ตัวสมิธปาร์เกอร์ก็บอกว่าผมรู้สึกว่าการมาเป็นกรรมการครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเหมือนกับว่าบาปมันไล่ตามผมทัน เห <laughs> มือนตอนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยไปด่ากรรมการไม่เยอะแล้วพอมาเป็นนักกีฬาเนี่ยรู้เองเลยโอ้โห รู้เลยว่าทำไมที่กูไปด่ากรรมการเนี่ยมันผิดพลาดมหันต์ขนาดไหนอะไรประมาณนี้แหละครับเหมือนคนที่แบบลูกที่เคยตีพ่อตีแม่พอโตมาเอ้ามีลูกลูกมาตีตัวเองคืออ้าวชิบหายแล้วพลังแห่งการตีพ่อตีแม่นี่มันร้ายกาจจริงๆ
ช่วยโลกใบนี้ไว้